นี่คือเกลียวอัดถ่านนะครับ แล้วก็เป็นขั้นตอนคร่าวๆสำหรับคนที่ ยังทำเกลียวไม่ค่อยได้นะครับ หรือกำลังมือใหม่ ผมก็ จะมีวิธีอธิบายคร่าวๆนะครับ ก็ลองไปทำความเข้าใจกันดูกับการ ทำเกลียวหรือพอกเกลียวขึ้นมานะครับ อันนี้คือเกลียวนะครับ การพอกเกลียวก็เหมือนกันทุกๆที่ทุกๆเจ้านะครับ เราก็จะเน้นเป็น พอก ลวดเชื่อมพอกแข็งนะครับ ไซส์ขนาดสาม สามถึงสามจุดสองมิลนะครับ อันนี้จะเป็น Gemini เอช หกร้อย นะครับ ถ้าสนใจก็สอบถามผมได้นะครับ ผมก็มีราคาขายอยู่นะครับ อันนี้นะครับก็วางอย่างนี้เลยครับ เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นแนว taper หรือแนว slope ลงนะครับ อ่า อันนี้เห็นไหมครับ มันกระดก ใช่ไหมครับ ก็แสดงว่าตัวนี้สูงขึ้น เพราะว่าผมเพิ่งพอกไปเมื่อกี้ ผมยังไม่ได้พอกตัวนี้ คือทำให้เห็นนี่นะครับ เราก็ต้องมาพอกตัวนี้ให้สูงขึ้น เพื่อ ให้มันเป็นแนวประมาณอย่างนี้ ไม่ใช่อย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าอย่างเงี้ยลูกค้าเอาไปเนี่ย หรือว่าหลายๆท่านเอาไปเนี่ย ถ่านทำไมอั้น อัดไม่ออก มันถอยหลังไงครับ ถ่านมันไปถอย มันอยู่ตรงเนี้ยมันก็ถอยออก ถอยออก เพราะว่ากระบอกส่วนใหญ่ taper มันก็จะอยู่แนวนี้แหละ taper ของกระบอกส่วนใหญ่ ใช่ไหมครับ อันนี้คือการ บีบอัดส่งไปให้ ไปทำขึ้นรูปนะครับ อันนี้นะครับ ก็ดูกันนะครับ นะเราก็จับระยะจากตรงนี้ไล่ไปใช่ไหมอันนี้โอเคแล้วนะครับ เห็นไหมครับ จากตรง ท้ายเกลียวเอาเกลียวแรกนะครับ ตรงนี้ระยะได้เห็นไหมครับ ใช่ไหมครับ แต่พอเรามาจับระยะเนี้ย อ่า มันก็ดกนะครับ เห็นไหมครับ เราก็ต้องทำตัวนี้ให้สูงขึ้นอีกหน่อย เพื่อ ให้มันได้ระยะอย่างประมาณแบบ slope ขึ้นอะไรเงี้ยครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเติมให้เห็น ไม่งั้นเราก็ต้องเติมตัวนี้ให้สูง แต่ปัญหาถ้าสูงไปมันก็จะอั้นอัดไม่ออกนะครับ